ซูเปอร์ล็อก เป็นน้ำยาล็อกสกรูเพื่อกันคลาย มี 3 ชนิด ชนิดแรงยึดสูง แรงยึดปานกลาง และแรงยึดต่ำ เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานในแต่ละจุด ส่วนประกอบของน้ำยาเป็นยางโพลิเมอร์ชั้นสูง จึงทำให้การยึดแน่นมีประสิทธิภาพสูง แห้งตัวในที่ที่ไม่มีอากาศ ทนแรงกระแทก และแรงสั่นสะเทือนได้ดี ใช้กับชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์ เช่น มูเล่ น็อตเพลาลูกเบี้ยว สกรูยึดล้อช่วยแรง สกรูยึดเฟืองเดือยหมู สกรูยึดเฟืองเกียร์ เป็นต้น วิธีการใช้ เทน้ำยาลงบนน็อตหรือสกรูที่ต้องการ ในปริมาณที่เหมาะสม ไม่มากจนเกินไป ขันน็อตหรือสกรูให้แน่น ทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ 10-20 นาที กาวจะแห้งก็ต่อเมื่ออยู่ในสภาพที่ไม่มีอากาศ และใช้งานระหว่างเหล็กกับเหล็กเท่านั้น